วันนี้ดิฉันจีดีสำเร็จจัดทันนะคะ ได้มาติดตามงานนะคะ ก็คือโสมแดงเอามาฉีดกับไร่อ้อยนะคะ ทางนู้นฉีดโสมแดงของเรานะคะ ทางนู้นไร่ของคุณจำเริญแสงฉายนะคะ แล้วก็ ทางนี้ค่ะทุกท่านอยากเปรียบเทียบว่าไร่ทางนี้เขาไม่ได้ฉีดโสมแดงของเราเนาะไปเดี๋ยวพาทุกท่านตามไปดูว่าที่ฉีดกับไม่ฉีดมันแตกต่างกันอย่างไรเนาะตามมาค่ะ นี่นะคะ เรามาแอบดูไร่ของเขานี่เจ้าของเขาไม่อยู่นะคะแอบมาดูของเขาหน่อย ว่าเขาไม่ได้ใช้โสมแดงของเรานี่ก็จะเป็นยังไงตอนนี้อ้อยแล้งนะคะฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เนี่ยที่คือไม่ได้ฉีดนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกท่าน
อืม
ใบมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะมันจะมีใบเหลืองใบนี้คือตามธรรมชาติเนาะคืออ้อยรอฝนเนาะ
อืม ครับ
ค่ะอันนี้คือเปรียบเทียบอันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ทุกท่านเดี๋ยวตามไปดูที่พวกเราใช้กันนะคะ
นี่ค่ะ
นี่คือท่านจำเริญแสงฉายท่านใช้โสมแดงของเราเพิ่งฉีดไปรอบเดียวนะคะ ทุกท่านตามมาดูเลยค่ะเนี่ย ดูความแตกต่างในการใช้โสมแดงของเรานะคะนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทั้งที่อยู่พื้นที่เดียวกันนะคะอยู่คนละฝั่งแค่นั้นเองแต่ฝั่งนี้เราใช้โสมแดงเนาะเนี่ยดูลำต้นนะคะ
อืม
แรงเหมือนกันรอฝนเหมือนกันนะคะทุกท่านเนี่ยแล้วก็ใบดูกลีบใบนะคะโอ้โหเห็นแล้วเจ้าของแบบปลื้มมากเลยเนาะ
ปลื้มใจค่ะ
ปกตินี่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีนี่ใช้กี่กระสอบคะ
9 กระสอบค่ะ
9 กระสอบนี่กี่ไร่คะ
หมดไป 15 ไร่ค่ะ
15 ไร่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ใช้ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
3 อย่างนี้แต่ตัวนี้คือเท่าไหร่นะครึ่งขวดเหรอคะ
1,000 กว่าบาท อันนี้ครึ่งขวด อันนี้อย่างละ
ค่ะ อันนี้อย่างละขวดอย่างละซองเนาะ
ซองและอันนี้ขวดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
ประมาณราคา
พันกว่าบาทค่ะ
รวมกันแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะทุกท่าน
ถ้าคุ้ม
ลงทุนคุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ
ประทับใจเนาะ
คุ้มมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆมากเลยนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆและขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ดนะคะที่ผลิตสินค้าดีๆมาให้พวกเรานะคะ โสมแดง
สมแดง รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอ้
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยม